สวัสดีครับ ผมอ๋อง Alex นะครับ Channel Alex Moonwalk นะครับ Channel ของผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเนื้อหา Mindset ที่ดีนะครับ สาระที่ดีเอาไว้ให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน และยกระดับความคิดของคุณผู้ฟังครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ Cryptocurrency ดีๆ ที่ติด Top ยี่สิบ นะครับของ Marketcap ให้ฟังกันอีกครั้งนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ได้รวบรวมข้อมูลของโปรเจกต์ที่น่าสนใจโปรเจกต์หนึ่งครับ คือ Internet Computer นั่นเองครับ หรือตัวย่อของเขาก็คือ ICP นะครับ ก่อนอื่นนะครับทุกๆวิดีโอ Cryptocurrency ผมต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าผม Alex นะครับไม่ใช่มืออาชีพด้านการลงทุนนะครับ วิดีโอนี้และ Channel ของผมไม่ใช่ Channel แนะนำการลงทุนนะครับ ก่อนที่ทุกท่านจะลงทุนอะไรนะครับ อยากให้ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำทรัพย์สินอันมีค่าของท่านไปลงทุนเสมอครับ ครับคุณผู้ฟังทุกวันนี้คุณผู้ฟังได้ใช้อินเทอร์เน็ตค่ายไหนอยู่บ้างครับ เชื่อว่าในประเทศไทยก็จะมีคนที่ครองตลาดอยู่ไม่กี่เจ้านะครับ อย่างที่เรารู้จักกันเลยก็อ้าว เอ ไอ เอส นะครับ ดี แท็ก วัน ทู Call หรือว่าเน็ตบ้านก็อาจจะมี ที โอ ที ใช่ไหมครับ เราจะพบว่าส่วนแบ่งการตลาดของค่ายอินเทอร์เน็ตเหล่านี้นะครับ ก็มีอยู่ไม่กี่เจ้าน้อยมากๆเลย เรียกว่าตลาดอินเทอร์เน็ตของบ้านเรานะครับ ถูกผูกขาดจากเจ้าใหญ่อยู่เพียงไม่กี่เจ้าเท่านั้นครับ แล้วเนื่องจากสกุลเงินคริปโตต่างๆนะครับ ยังไงก็ตามก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเทรดในการรันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบริษัทยักษ์ใหญ่อินเทอร์เน็ตเหล่านี้นะครับ ตั้งใจที่จะเข้ามาปั่นป่วนตลาด Cryptocurrency หรือถูกบังคับจากภาครัฐให้ทำเช่นนั้นนะครับ เขาก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายครับ ตรงนี้เราจะเรียกปัญหาแบบนี้ว่าปัญหาด้านการ centralize ของระบบอินเทอร์เน็ตครับ หรือระบบอินเทอร์เน็ตของบ้านเรานะครับ ยังมีศูนย์กลางอยู่ที่บริษัทเพียงไม่กี่บริษัทที่กุมอำนาจนั้นอยู่ มันทำให้อำนาจของอินเทอร์เน็ตนะครับ อยู่ในมือของคนกลุ่มน้อยครับ Internet Computer นะครับ หรือ ICP ตั้งใจที่จะมาแก้ปัญหาความ centralize ของอินเทอร์เน็ตแบบนี้โดยตรงครับ ทีมผู้สร้างของ ICP นะครับ ประกอบด้วย Founder คือคุณโดมินิก วิลเลียมส์นะครับ เป็นผู้ก่อตั้งหลัก ในช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก นะครับ เขาเป็น Computer Scientist หรือนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ที่มีประสบการณ์การทำงานมากว่า ยี่สิบ ปีครับ โดยเขาเข้ามาทำงานด้าน Cryptocurrency ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เลยครับ ก่อนที่โปรเจกต์นี้จะใช้ชื่อว่า Internet Computer นะครับ มันได้ใช้ชื่อว่า Dfinity ครับ โดยช่วงแรกเน้นนำเสนอไอเดียที่สร้างอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่สามารถใช้งานได้ทั่วโลก ภายใต้พื้นฐานระบบของเหรียญ Etherium ครับ และสุดท้ายคุณโดมินิกก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น ICP หรือ Internet Computer อย่างทุกวันนี้ครับ เป้าหมายหลักของ ICP นะครับ เรียกว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยครับ โดยเขาจงใจนะครับที่จะให้ระบบของ ICP เข้ามาแทนที่ระบบของอินเทอร์เน็ตที่พวกเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ทั่วโลกเลยครับ เรียกว่าฟังก็ขนลุกแล้วใช่ไหมครับ ICP ถูกพัฒนาขึ้นมาจากบริษัท Dfinity นะครับ เป็นบริษัทที่ไม่แสวงหาผลกำไรอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ บริษัทนี้เป็นบริษัทใหญ่นะครับ แล้วก็มี Developer อยู่ในบริษัทเนี่ยมากกว่า สองร้อย คนเลยครับ โปรเจกต์ ICP นะครับ แตกต่างจากโปรเจกต์ Cryptocurrency อื่นๆ ตรงที่ว่าโค้ดในการใช้เขียนนะครับ จะไม่ถูกอนุญาตให้นำมาเปิดเผยสู่สาธารณะครับ และ Developer ที่อยู่ในโปรเจกต์นะครับ ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้นำโค้ดจากภายนอกเข้ามาเขียนในโปรเจกต์ด้วยครับ ตรงนี้เองครับทำให้โค้ดในโปรเจกต์ของ ICP ค่อนข้างเป็นความลับจากสายตาคนภายนอกครับ ต่อมาการพัฒนาของ ICP นะครับ ก็จะเป็นขั้นเป็นตอนครับ โดยเขาจะแบ่งเป็นเฟสนะครับ แต่ละเฟสจะถูกตั้งชื่อด้วยโลหะนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับภายในนะครับ เป็นแค่ชื่อเฟสเฉยๆครับ ตัวอย่างชื่อเฟสนะครับ ก็เช่น Copper ครับ Bronze Tungsten Sodium Mercury ไปเรื่อยๆครับ โดยการพัฒนาเฟสแรกนะครับ เริ่มในปี สองพันยี่สิบ ที่เฟส Copper ครับ และปัจจุบันได้เลยเฟส Mercury ไปแล้วครับ สำหรับภาษาที่ใช้ในการพัฒนาโปรเจกต์ Internet Computer นะครับ จะเป็นภาษาของเขาเองที่ชื่อว่าภาษาโมโตโกะครับ ในช่วงเปิดตัวนะครับ Internet Computer ได้ไปเปิดตัวที่งานประชุม World Economic Forum นะครับ จัดที่เมืองดาวอส โดยมีแอปที่เข้าร่วมแอปแรกเลยนะครับ ก็คือแอป LinkUp นะครับ ซึ่งเป็นแอปเหมือนเหมือนกับแอป LinkedIn นะครับ ที่เราคุ้นเคยกัน แต่แอป LinkUp นะครับ จะเป็น Decentralized Version ของ LinkedIn นั่นเองครับ จะเป็นแอปที่ไม่มีศูนย์กลางควบคุมครับ นอกจากนี้ในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับ ยังมีแอปพัฒนาใหม่ชื่อแอป CanCan ครับ ออกมาให้ใช้งาน แอปนี้ก็คือแอปที่ Copy TikTok เลยครับ แต่เป็นเวอร์ชัน Decentralized เช่นกันครับ และข่าวใหญ่ล่าสุดของระบบ ICP นะครับ ก็คือ Mainnet Launch ครับ ซึ่งเกิดขึ้นในเดือน ห้า ของปีนี้เพิ่งผ่านมาเองครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาดีๆของ Cryptocurrency ICP หรือ Internet Computer กันต่อนะครับ ผมก็อยากจะฝากให้คุณผู้ฟังช่วยกันกด Subscribe ที่ปุ่มขวาล่างนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมและทีมงานนะครับ มีกำลังใจในการทำวิดีโอดีๆออกมาให้คุณผู้ฟังฟังกันต่อไปนะครับ โอเคครับ ช่วงต่อมานะครับ ผมก็จะเล่าให้ฟังถึงระบบด้านในของ ICP ครับ ว่ามันทำงานกันยังไงครับ สำหรับเนื้อหาช่วงหลังนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาที่มีศัพท์ทางเทคนิคเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่พอทราบเรื่องบล็อกเชนกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดยังไม่ทราบเนื้อหาเกี่ยวกับบล็อกเชนเทคโนโลยีนะครับ ผมก็แนะนำให้ลองศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูก่อนที่จะดู part นี้ของวิดีโอนะครับ อีกเรื่องที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองศึกษาค้นคว้าข้อมูลดูก่อนนะครับ ก็คือระบบ Proof of Stake ครับ ซึ่งผมได้อธิบายไว้แล้วนะครับ ในเนื้อหาของ Cryptocurrency คาร์ดาโน นะครับ ผมก็ได้ใส่ลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างแล้วนะครับ ก็ลองเปิดฟังดูจะอยู่ช่วงต้นของวิดีโอครับ ระบบของ ICP นะครับ ก็จะมี Data Center ครับ Data Center ก็จะหน้าตาเหมือนในหนังเลยนะครับ ก็จะเป็นห้อง แล้วก็จะมีตู้เก็บคอมพิวเตอร์ที่ใช้คำนวณข้อมูลครับ แต่ละ Data Center ก็จะมีโหนดเก็บเอาไว้นะครับ และจำนวนโหนดแต่ละใน Data Center เนี่ยจะมีจำนวนไม่เท่ากันครับ หลายๆ Data Center เชื่อมกัน เราจะเรียกว่า Subnet นะครับ แล้วพอหลายๆ Subnet เชื่อมกันนะครับ ก็จะเป็นเครือข่าย Proof of Stake Blockchain ขึ้นมาครับ ในระบบของ ICP นะครับ โหนดบางโหนดใน Subnet นะครับ ก็จะถูกเลือกขึ้นมา เพื่อให้เป็นผู้สร้างบล็อกใหม่ให้กับระบบครับ โดยการถูกเลือกนะครับ ก็จะมีโอกาสมากขึ้นตามจำนวนเหรียญ ICP ที่โหนดนั้นกำลัง Stake อยู่นั่นเองครับ เครือข่าย Subnet นะครับ จะเป็นที่อยู่ของ dApp หรือ Decentralized Application ที่เข้ามาจอยในระบบของ ICP ครับ Internet Computer หรือ ICP นะครับ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ มารันบนตัวมันครับ โดยที่เวลาคุณเขียนโค้ดของแอปพลิเคชันแล้วนำมารันบนระบบของ ICP นะครับ โค้ดนั้นจะถูกรันไว้บนแรงคำนวณที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้เป็น unit unit ครับ โดย unit เนี้ยเราจะเรียกว่า Software Canister ครับ โอเค เราย้อนมาที่ตัว Subnet นะครับ Subnet ก็คือการรวมตัวของ Data Center ใช่ไหมครับ การเป็น Data Center ให้กับ ICP นะครับ ไม่ใช่ใครก็เป็นได้นะครับ ตัว ICP เองจะลงมาส่งมอบอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานให้กับ Data Center นั้นๆครับ ทำให้เป็นการควบคุมมาตรฐานความเร็วของ Data Center นั้นๆไปในตัว ตรงนี้เองครับทำให้ Data Center ทุกๆ Data Center นะครับ สามารถจัดเตรียมความเร็วอินเทอร์เน็ตให้กับระบบ ICP ที่มีมาตรฐานสูงมากๆเลยครับ การเข้าใช้งาน Internet Computer ในฐานะผู้ใช้นะครับ เราจะต้องมี Internet Identity ครับ หรือการระบุตัวตนบนอินเทอร์เน็ตด้วย โดยคุณสามารถสร้าง Internet Identity โดยการจับคู่ตัวคุณนะครับ กับอุปกรณ์ต่างๆที่คุณใช้อยู่ครับ เช่น สมาร์ทโฟน หรือคอมพิวเตอร์ที่คุณมีครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ICP ก็จะสร้างกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เอาไว้ใส่ token ICP ให้คุณโดยอัตโนมัติเลยครับ มือถือสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์ที่คุณนำไปจับคู่ในระบบของ ICP นะครับ ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวรับส่งข้อมูลรหัสผ่าน แล้วก็ใช้สำหรับการโอน token ที่ใช้งานในระบบ ICP ของคุณเองครับ จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับแอปธนาคารที่รับส่งรหัส โอ ที พี ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลยครับ ระบบ ICP นะครับ จะถูกบริหารด้วยระบบศูนย์กลางระบบหนึ่งที่ชื่อว่า เอ็น เอ็น เอส ซึ่งย่อมาจาก Network Nervous System ครับ โดย เอ็น เอ็น เอส จะเข้าไปควบคุมการทำงานทุกระดับเลยครับของ ICP ซึ่งจะแบ่งเป็น ห้า ระดับด้วยกันครับ ระดับที่ หนึ่ง ก็คือระดับของ Data Center นะครับ เอ็น เอ็น เอส จะเป็นตัวตัดสินครับว่าใครจะได้จอย Data Center ในระบบ ICP บ้างครับ ระดับที่ สอง ก็คือระดับของโหนดนะครับ เอ็น เอ็น เอส จะเป็นตัวคอยจับตามองโหนดครับว่ามีโหนดไหนที่ทำงานผิดพลาดบ้างครับ ถ้ามีนะครับ เอ็น เอ็น เอส จะตัดโหนดนั้นออกจากระบบของ ICP ครับ ต่อมาระดับที่ สาม ก็คือระดับของ Subnet นะครับ เอ็น เอ็น เอส จะเป็นตัวควบคุมการสร้าง Subnet Key ครับ Subnet Key จะเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างลึกนะครับ ผมจะอธิบายแค่คร่าวๆ เพราะว่ามันจะเกิน scope ของวิดีโอนี้ไปครับ Subnet Key จะเป็นตัวที่ทำให้ Subnet แต่ละ Subnet ทำการสื่อสารเข้าถึงกันได้ครับ ระดับที่ สี่ นะครับก็คือระดับของ Canister ครับ เอ็น เอ็น เอส จะเป็นตัวตัดสินว่าจะมีการอัปเดต อัปเกรดอะไรที่เกิดขึ้นบน Canister บ้างครับ สุดท้ายนะครับก็คือระดับของ User นะครับ ระดับ User เนี่ย Subnet จะเป็นตัวที่ช่วยในการกำหนดราคาของ ICP Token ที่เราซื้อขายกันนั่นเองครับ เอ็น เอ็น เอส นะครับ จะประกอบด้วยสิ่งที่เรียกว่า Canister ครับ โดยตัว Canister จะถูกแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือ Registry Canister ครับ Registry Canister จะเป็นตัว track การทำงานของ Data Center Node แล้วก็ Subnet ครับ Canister ประเภทที่ สอง เราจะเรียกว่า Ledger Canister ครับ Ledger Canister จะเป็นแหล่งเก็บข้อมูลที่ใช้สำหรับเก็บข้อมูล transaction ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในระบบครับ และอีกอย่างนะครับก็ยังเป็นแหล่งเก็บข้อมูล Internet Identity ของเราด้วยครับ ว่าเราเป็นใครในระบบของ ICP ครับ Canister ประเภทที่ สาม เราจะเรียกว่า Government Canister ครับ ตรงนี้จะทำให้เราผู้ที่ถือเหรียญ ICP นะครับ สามารถโหวตการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในระบบของ ICP ได้ครับ สำหรับการโหวตของ ICP นะครับ อาจจะเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับ Cryptocurrency อื่นครับ พลังในการโหวตในระบบของ ICP นะครับ จะขึ้นอยู่กับความนานของการเอาเหรียญมาล็อกในระบบของ ICP ครับ ยิ่งล็อกไว้นานก็ยิ่งมีเสียงในการโหวตมากขึ้นเท่านั้นครับ โอเคครับ คราวนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึง token ของ Internet Computer ครับ ว่าถ้าถือเอาไว้แล้วเราสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างครับ การใช้งานของ token Internet Computer นะครับ ก็จะมี สาม อย่างหลักๆด้วยกันครับ ก็คือ อย่างแรกนะครับ เราก็จะใช้ในการโหวตการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในระบบของ ICP ครับ หรือใช้ในการ governance นั่นเองครับ อย่างที่สองก็คือเราจะใช้ในการจ่ายค่า fee นะครับ หรือค่าธรรมเนียมในการเอาแอปไปลงในระบบของ ICP ครับ และสุดท้ายอย่างที่สามนะครับ ก็เป็นการเอามาใช้เป็นรางวัลครับ รางวัลในที่นี้จะมี สอง รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือเขาจะให้สำหรับคนที่ให้ส่วนร่วมในการโหวตสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนระบบของ ICP ครับ และส่วนที่สองเขาจะให้เป็นรางวัลค่าคำนวณนะครับ กับ Data Center ต่างๆ ที่มาส่งแรงคำนวณให้ระบบของ ICP ด้วยครับ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับ ที่สนใจที่จะนำ dApp เอาไปวางในระบบของ ICP นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียม ซึ่งค่าธรรมเนียมตรงเนี้ยเราจะจ่ายด้วย token ICP ตรงนี้เราจะเรียกว่า Canister Fees นะครับ Canister Fees จะมีการคำนวณในรูปแบบของตัวมันเอง เรียกว่าการคำนวณแบบ Cycle ครับ โดยค่า fees ของระบบ ICP นะครับ จะคำนวณตามนี้ครับ หนึ่ง เอส ดี อาร์ เท่ากับ หนึ่ง ล้านล้าน Cycle นะครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่ยังไม่รู้จัก เอส ดี อาร์ นะครับ เอส ดี อาร์ คือสกุลเงินที่สร้างขึ้นมาโดย ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ ซึ่งจะถูกรับรองด้วยสกุลเงิน fiat อื่นๆครับ ถ้าสมมุติ หนึ่ง เอส ดี อาร์ มีมูลค่า หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ถ้าคุณซื้อ ICP มาในราคา หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ คุณก็จะได้รันแอปเป็นจำนวน หนึ่งร้อย นะครับ คูณ หนึ่ง ล้านล้าน cycle ของแอปนั่นเองครับ หรือถ้าอธิบายง่ายๆนะครับ การที่จะนำ dApp ไปรันบนระบบของ ICP นะครับ คุณจำเป็นจะต้องซื้อ token ICP ตามจำนวน cycle ที่คุณต้องการนะครับ ยิ่งคุณซื้อ token ICP มากนะครับ คุณก็จะได้จำนวน cycle ของแอปเป็นจำนวนมาก คุณก็จะสามารถรันแอปบนระบบของ ICP ได้ในระยะเวลาที่ยาวนานนั่นเองครับ ICP Token นะครับ ที่ถูกจ่ายเป็น Canister Fee แล้วนะครับ จะถูก burn ทิ้ง หรือถูกทำลายทิ้งนั่นเองครับ ซึ่งตามทฤษฎีแล้วนะครับ มันจะทำให้เมื่อมีแอปมารันบนระบบของ ICP เป็นจำนวนมากขึ้นนะครับ มันจะทำให้เหรียญมีมูลค่ามากขึ้นตามไปด้วยครับ เพราะเหรียญจะถูก burn ทิ้งไปเป็นจำนวนมากจากระบบนั่นเองครับ ต่อมาก็จะพูดถึงส่วนของรางวัลที่จะให้กับ Data Center นะครับ ที่จะให้เป็น token ICP รางวัลนี้นะครับจะจ่ายเป็นคล้ายๆกับเงินเดือนเลยครับ จะให้เป็น token ICP กลับคืนไป ระบบ ICP จะให้ในรูปแบบนี้แทนครับ แต่จะไม่ได้ให้ค่าสร้างบล็อกเหมือนกับ Cryptocurrency สกุลอื่นๆครับ โอเคครับ ส่วนสุดท้ายของวิดีโอนี้แล้วนะครับ ผมก็จะมาพูดถึง Roadmap ในการพัฒนาของ ICP ครับ Internet Computer นะครับ จะเป็นโปรเจกต์ที่มี Roadmap ในระยะยาวครับ ยาวขนาดไหนเขาวางแผนเอาไว้ถึง ยี่สิบ ปีด้วยกันเลยทีเดียวครับ โดยขั้นต้นของโปรเจกต์นะครับ ICP เขาเล็งว่าอยากจะเพิ่มจำนวนบุคลากรที่มีคุณภาพในองค์กรของเขาครับ เพื่อให้มาพัฒนาโปรเจกต์ของเขา ในช่วง ห้า ปีแรกนะครับ ICP จะโฟกัสที่การให้คนเข้ามาใช้งานระบบอย่างแพร่หลายมากขึ้นครับ และต่อจากช่วงนั้นอีก สิบ ปีนะครับ เขาเล็งเป้าว่าโปรเจกต์ของพวกเขานะครับ จะเข้ามาแทนที่อินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ครับ และเขามองว่าโปรเจกต์ของเขานะครับ จะเข้ามาแทนที่แล้วก็เปลี่ยนขั้วอำนาจทางเทคโนโลยี เช่นบริษัท Microsoft Facebook Amazon และ Apple พวกนี้ในอนาคตก็จะไม่มีอีกต่อไปครับ ICP นะครับยังเล็งพัฒนาโปรเจกต์หนึ่งที่เรียกว่า Endorphin ครับ Endorphin นะครับจะเป็นระบบปฏิบัติการมือถือเช่นเดียวกับ iOS และ Android ครับ จุดเด่นของ Endorphin นะครับ แอปและ dApp ที่อยู่บนนั้นนะครับ จะทำตัวเหมือนกับเว็บไซต์แทนครับ โดยถ้าเราต้องการจะใช้แอปพลิเคชันใดๆในมือถือของเรานะครับ เราก็แค่เข้าไปในสิ่งที่คล้ายๆกับ ยู อาร์ แอล ครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาดาวน์โหลด install แอปกันอีกต่อไป แต่ละแอปในมือถือของเรานะครับ ก็จะสามารถเข้าได้เหมือนเราเข้าจาก Bookmark ของ Google Chrome ของเราเลยครับ และระบบปฏิบัติการนี้นะครับ ก็จะอยู่บนมือถือของคนทุกคนครับ ทุกคนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตจาก Internet Computer ได้ทั้งหมดทุกคนบนโลกเลยครับ สิ่งที่คุณต้องการในการเข้าไปจอยก็คือ Internet Identity ที่ผมอธิบายไปข้างต้นเท่านั้นเองครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะจบเนื้อหาการแนะนำโปรเจกต์ ICP แล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างละเอียดกว่า Cryptocurrency สกุลอื่นๆนะครับ ผมก็ทำหน้าที่อธิบายให้ดีที่สุดเท่าที่ความรู้และตัวผมจะทำได้นะครับ ผมก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับ คุณผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็ต้องการฟังข้อมูลของ Cryptocurrency ตัวใดบ้างก็มาสนทนาแนะนำกันใน Comment Section ด้านล่างได้นะครับ ส่วนในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ตัวผมอ๋อง Alex นะครับ Channel Alex Moonwalk นะครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ